อย่าลืมกดไลค์
ครับพี่ช่องดีๆอย่างนี้จะลืมได้ยังไง
โอ้ดีมากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครเลย
ฮัลโหลลูกพี่คนดูเขาอยากดูคลิปกันแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้จริงด้วย
รีบไปดูคลิปกันเลย
ไปไปไปดูคลิปกันเลย ไหนได้ของว่าไงบ้าง
ยังไม่ได้เรื่องเลยครับท่านเจ้านี่ยังไม่ยอมบอกข้อมูลอะไรเลย
แกจะทรมานฉันกี่พันรอบฉันก็ไม่ยอมบอกข้อมูลแกแม้แต่นิดเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดแพ้ได้แล้วเขาเลิกสักทีสิวะ
ก็ได้มันก็อยากจะรู้ข้อมูลของท่านจีแมนมากจริงนะ
ได้ความแล้ว
โอ้ท่านจีแมนผู้ประเสริฐข้าขอมอบชีวิตทั้งหมด
ครับหัวหน้าแกนี่มันตัวอันตรายจริงๆเลย แต่ท่านหัวหน้าเย่แล้วไง
อะไร
การตายของเจ้าจะไม่เสียหายข้าจะล้างแค้นให้เจ้า
ทุกหน่วยโปรดถอยกำลังตอนนี้เริ่มตามมาอยู่แล้ว
เฮ้ยพวกเราฆ่ามันให้หมดอย่าให้เหลือ
และนี่แหละจะเป็นจังหวะที่ดีที่พวกเราจะได้เป็นฮีโร่ จะดีหรอง่ายไปไหมนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยใครมันทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้วไงเพื่อนไม่น่าพูด
ซะ
กำลังมองอะไรอยู่
ตัวอะไรน่าเกลียดชะมัด
ในสุดจะก็เจอถามท่านแบบแกแล้วแกไม่เชื่อโอ้โหอยู่ครบทุกตัวเลยเออทำงานกันขยันแข็งๆดีนะโชคดี
เฮ้อไหนๆก็มากันแล้วรับของที่ระลึกกลับบ้านไปหน่อยไหม
มุกนี้ขอซื้อเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้พวก skibidi ถึงพวกแกจะมีจำนวนที่ไม่สิ้นสุดแต่ฉันก็จะไม่ยอมแพ้แกหรอกเว้ยเพราะฉันน่ะได้เตรียมใจตายไปแล้วยังไงล่ะ อะไรนะ เตรียมใจตายไปแล้วเหรอนี่จะทำสนอง
เป็นอะไรมากไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรมากหรอกขอบใจมากนะ
งั้นต่อไปนี้พวกเราฝากตัวด้วยนะ
แต่หากยืนยันจากไปพี่รังไม่ได้ และแม้ I don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น
หาอะไรนะลูกพี่